นี่คือมังกรหรือพญานาค อีกหนึ่งแห่งในศิลปะกัมพูชาจังหวัดเปรยเวงนะครับทุกคน นี่คืองานศิลปะและฝีมือที่ถ่ายทอดมาจาก ดี เอ็น เอ ของแท้นะครับทุกคนต้องยอมรับว่าสวยในแบบของตัวเองนะ อย่าว่ากันนะครับสำหรับมังกรหรือว่าพญานาคที่กัมพูชา สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel นี่คือศิลปะของกัมพูชานะครับ จังหวัดเปรยเวง นี่คือมังกรหรือพญานาค อีกหนึ่งแห่งในศิลปะของกัมพูชานะครับ ที่สามเณรเนี่ยร่วมกันนะครับสร้างขึ้นมาด้วยมือของสามเณรเองนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดเลยทีเดียว <laughs> แต่ก็มันคืออ่ะน่าจะเป็นพญานาคนะครับ ทุกคนน่าจะเป็นพญานาค มันก็สวยงามนะครับ น่ารักอีกแบบนะครับ ทุกคนแต่ว่าเรามาดูคอมเมนต์นะครับโซเชียลกันดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับกับพญานาคมังกรของศิลปะกัมพูชานะครับ ทุกคนมันคืออะไรกันแน่นะครับ ชีเมโจได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนโอเคครับ ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมผมแค่ก็ขำเฉยๆนะครับ มันก็ดูน่ารักดีนะครับ มันเป็นงานแฮนด์เมดนะ มันสวยในแบบของตัวเองนะครับ คือสามเณรก็ช่วยกันทำนะครับ มันก็ดูสวยดีนะครับ ทุกคนก็โอเคครับ เรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่านะว่าเขามีความคิดเห็นยังไงครับกับรูปพญานาคแล้วก็มังกรนะครับ ศิลปะของสามเณรที่สร้างขึ้นมานี้นะครับผมโอเคครับทุกคนครับมาฟังคอมเมนต์แรกนะครับ คอมเมนต์แรกเนี่ยบอกว่าบายศรีบ้านผมยังเป็นพญานาคกว่านี้เลยนะครับ ก็มีคนมาตอบบอกว่าอันนี้ในภาพไม่รู้ว่าเป็นพญานาค <laughs> หรือแมงบ้งขนครับ ขออภัยนะครับ แอดแอดก็อดขำไม่ได้คำว่า <laughs> แมงบ้งขนนี่แหละ <laughs> โอเคครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็บอกว่านี่คือหนอนนะครับ ก็อย่าว่าเพื่อนเลยนะครับ เขาเป็นต้นตำรับนะครับ นี่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็มาบอกว่า ว้าว มันสวยงามมาก มันเซอร์ไพรส์จริงๆ เมื่อต้องเห็นมังกรหรือพญานาคของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่า นี่คือหนอนชาเขียวตอนโกรธสินะ คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า ศิลปะและฝีมือที่ถ่ายทอดมาจาก ดี เอ็น เอ ของแท้ต้องแบบนี้สิ ถ้ายอมรับและอยู่ในแบบตัวเอง ผู้คนเขาก็จะเมตตาสงสาร แต่นี่เคลมไปทั่วให้ผู้ร้ายผู้อื่น สิ่งที่ได้รับกลับคืนก็คือความเกลียดชัง โดนขุดคุยบรรพบุรุษขึ้นมาประจานให้โลกรู้ความเป็นมา อันนี้คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่านี่คือเราต้องมองในมุมงานศิลป์นะครับ เออมันก็จริงนะ อันนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติเนี่ย ก็ มามาบอกว่า ปรับปรุงทัศนคติเรียบร้อยนำเสนอสิ่งที่ตัวเองมีและเป็นของ อ่าแคมจริงๆ ไม่ต้องสนใจว่าดีหรือไม่ดี เป็นการเริ่มต้นที่ดีงานที่ดี เห็นเยี่ยมเห็นไหม ความขัดแย้งน้อยลงทีนี้ โอเคครับ นี่เป็นชาวต่างชาตินะครับทุกคนก็มาดูชาวต่างชาติคนต่อไปชาวต่างชาติคนต่อไปก็บอกว่า ชอบทัศนคติแบบนี้เริ่มต้นและพัฒนาได้ดีมาก ก็ชาวต่างชาติคนต่อไปก็บอกว่าคุณได้ถามพระเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ นี่คือสัตว์อะไร อย่าตัดสินที่หน้าปกจริงๆนะครับทุกคน อย่าตัดสินที่หน้าปกที่หน้าปกนะ โอเค คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็บอกว่า อ่า น่ารักดีครับ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็บอกว่า ผมว่าดี งานตำบล งานหมู่บ้านก็ประมาณนี้แหละ ตามแรงศรัทธา ก็จริงนะครับผม ถ้าเป็นงานตามหมู่บ้านงานอะไรเนี่ยก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค ก็คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่าใช่ๆ ประมาณนี้แหละ เราด่าเขมรมาตลอดนะ แต่นี่คือพระเณรเขาก็ทำสุดฝีมือแล้ว ตามอัตภาพแค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็สวยนะครับ ดูน่ารักดีนะ ในแบบอ่าของสามเณรทำกันนะครับ เด็กๆทำเด็กๆสามเณรทำได้ขนาดนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับทุกคน คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่างานบ้านผมสวยและได้สัดส่วนมากกว่านี้หลายเท่าตัว แถมเป็นเด็กนักเรียนและชาวบ้านช่วยกันทำ ศิลป์งานเขมรก็จะประมาณนี้ทั้งประเทศต่อให้เป็นช่างเขมรก็ได้ประมาณนี้แหละครับ คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่างานหรือศิลป์ที่เกิดจากความสามัคคีความศรัทธาของชุมชนคือที่สุดและสุดยอดครับ ไม่ว่ามันจะออกมาแบบไหนก็ตาม มาฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันนะครับ เขาบอกว่าพญานาคถูกสร้างโดยพระเณร อ๋อ แสดงว่ามันคือพญานาคนะครับ พญานาคถูกสร้างโดยพระเณร ไม่ใช่ศิลปินมืออาชีพคนไหน มันงี่เง่า ความคิดที่ว่าบางประเทศมักจะเอางานหลวงของพวกเขาไปเปรียบเทียบอย่างไรก็ตาม ฉันชื่นชมผลงานของพวกเขา นี่ครับ นี่เป็นชาวกัมพูชานะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับทุกคน มาฟังคอมเมนต์ต่อไปครับ ก็บอกว่า ไม่ได้บูลลี่นะ นี่กลับชอบเพราะมันคืองานศิลปะแบบพื้นบ้าน ซึ่งแน่นอนมันก็ไม่ได้สัดส่วนหรือสวยงามวิจิตรพิสดารซื่อๆตรงๆง่ายๆแต่มองถึงว่ามันคือการแสดงออกถึงความสามัคคีในชุมชนที่ควรค่าแก่การสนับสนุนครับ เพราะชุมชนของไทยเองก็มีศิลปะแนวนี้เยอะแยะ ไปตามชุมชนในต่างจังหวัดสมัยก่อนนะคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่า ถือว่าสร้างสรรค์อยู่นะใช้วัสดุจากธรรมชาติคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าพญานาคตัวจริง ไม่เคยมีใครเห็นอาจจะเป็นเหมือนในรูปก็ได้ใครจะไปทราบอืมก็จริงนะครับทุกคนคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าเขาจะร้องขึ้นมรดกโลกให้ไหมครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่าหนอนตัวแรกแล้วก็หนอนตัวที่สองก็ชาวกัมพูชานะครับก็มาเม้นนะครับบอกว่า กินเยอะไปเลยอ้วนคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าสงสัยติดโรคระบาดหน้าตาพญานาคเลยเหมือนโดนผีสิงเจอกลางคืนมีวิ่งป่าชาวกัมพูชาก็อันนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับบอกว่านี่ไม่ใช่มังกรแต่เป็นหนอนต้นกล้วยคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าเห็นความตั้งใจทำของพระและเณรครับซึ่งทำกันเองไม่ใช่ช่างศิลป์แถมทำจากฟางและสแลนเท่านั้นเป็นงานระดับบ้านๆไม่ใช่งานระดับชาติคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่า ก่อนจะว่าอะไรเขาผมมองว่าเขาก็พยายามที่จะทำให้ดีนะเป็นความพยายามของเด็กๆสามเณรเหล่านั้นสร้างจินตนาการเดี๋ยวฝีมือเขาก็ดีเองคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าทุกอย่างทุกแบบคือจินตนาการอย่าว่ากันงานศิลป์ของใครของมันชอบไม่ชอบแบบไหนเป็นสิทธิ์ สร้างแบบไหนก็เป็นสิทธิ์คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าสวยตามแบบฉบับ original ที่กำแพงครับ คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่า พญานาคหรืองูดิน ของแท้ต้องแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าโอ้นี่มันตัวอะไรอย่าบอกนะว่าเป็นพญานาค คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่า นึกว่าหนอนชาเขียวหิ้วหิ้วใบกระท่อมคอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่านี่คือหอยทาก โอ้ยครับทุกคนครับเห็นแล้วก็คิดว่าเป็นอะไรหรือครับหนอนชาเขียวหรือว่ามังกรหรือว่าพญานาคหรือว่าหอยทากนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นฝีมือนะครับแอดว่าดูดูก็ดูฝีมืออยู่นะครับสำหรับสามเณรนะครับมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับที่ช่วยกันทำนะครับมันดูน่ารักนะครับสวยในแบบของแบบบ้านๆนะครับสำหรับ การงานฝีมือนะครับงาน handmade เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็น งานศิลปะแบบพื้นบ้านนะครับก็สวยในแบบพื้นบ้านแบบบ้านๆนะครับทุกคนสามเณรก็เก่งนะครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้นะครับทุกคนโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ